โอ้ยกระเทยเถ่ามาขายเครื่องมื้อนี้ขายยังได้เนาะ
มกนะจ้า มกปลาซีกับผักกระเดาจ้า
ขายได้เฮ้ย ขายแนวไหน
โอ้ยมกละ20 บาทนี่ห่อไม่ไหม้สดๆนี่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 
คือ
มกปลาซิว
มึงแน่ใจนะมกปลาซิวนะเฮ้ย
ใส่ขี้เรียบร้อย นี่ใส่ขี้เรียบร้อย
กูเนี่ยมึงมือกูก็ย่านแล้วกูจะกินได้บ่
มกปลาซิวกับผักกระเดาจ้า ทางนี้ทางนี้เร็วๆมกเดียวนี่จ้ากินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วถูกหวย
จนแหมมืดหู
โอ้ย
<laughs> ซื้อกับขายเฮ้ย
มกปลาซิวจ้ามกปลาซิวโอ้ยคนก็ไปตายห่าทั้งในบดชู สิได้ขายบ่นี่
อีหยังนี่เฮ้ย มีหอยนำบ่เฮ้ย หอยก็ขายบ่
ก็อันนี้ของข้าเจ้าคนละเจ้าเลยอีน้อยอันนี้ ปลาเค็งตาย
ว้าย ช่างว่าของเขา
ตาย อันนี้เขียด
ไปเขากับไปมกมาบ่ปลาซิวนะ
ปลาซิวเพื่อนมันไม่ได้ตายว่าปลาซิวมันอ่ะ
บ่มกแล้วนะมันตาย บ่อีบ้า ปลาซิวนะมกแล้วบ่ทันได้ตายบ่
โอ้ยมันกำลังเงา ผักกระเดากับมกปลาซิวจ้า โอ้ยคนก็ไปตายห่าทั้งไดเบิด
เฮ้ยนางได้กบบ่ได้ยังนะ เฮ้ยเธอได้ยังเฮ้ย เธอมาปั่นฉันได้กบน่ะเออ ไปคุดหน้ากันแน่น่ะมาแม่ เออ <laughs> ไปคุดหน้ากันมาเสียลับๆล่อๆอยู่ เอามาปั่นกันกบนะ
กบน่ะก็ไปคาอยู่พูนในคันพูน
หน้าไผกะย่าเลยตัวไปหน้ากันมา
ในนาโตน่ะนี่ได้แต่นี่ นี่ได้แต่สองมกนี่
กูมาคนไม่หีกูนี่
โอ้ยหอยกิกกี้ก็มี ไปได้ไหนมกเดียวยังไม่ได้ขายอยู่
มกเดียว
บ่แล้วมกปลาซิวบ่สู้
มก
มันกำลังเหงา
ใช่
มันกำลังเหงาเลย
มือไม่ฆ่ากับว่าเป็นตะอยาก
หากบมาใหม่ๆ อาโกยังลอยแซวๆอยู่ปะซิว
ของตัวเองนี่เปิดมึงแน่
โอ้ยอันนี้บ่เปิดด้วยกี่ข้านห่อคืน มึงแหน่กบนะกะ
อย่ามึงมาผากกูขายบ่นี่นะ
หาละหาลวดเลียดได้ดินะบริหารลีได้ค่าขายนะเฮ้ยเราอยากกูญาติเราซื้อกบนี่หั่น
ได้ยักโตนะเฮ้ย ได้ยักโตกบนะ
เราบ่อยากซื้ออะไรนี่เนาะ
ฮะ
เฮาเลยหาจนสิตาย
ไม่ได้ฮอตโลของบุเฮ้ย
เกือบหมดแล้วโอ้ยหานี่นะอีคันเนี่ยเขาแอวอยากมาฉันบ่ทันได้อยากมาซ้ำเบิ่งในผู
ป้าโตบักใหญ่นี่
เบิ่งในป่า
โอ้ยมกกูสิข้าวอีภาคเลยไป อย่ามาใกล้
ข้าวตายสิข้าวเด้
มกจ้าม
มันน่ะแซ่บบ่
ก มันก็ย่างไปรอบพุ่นให้จะวนมาพี่
คือแมงบ่
พุ่นจะเขาขายยังตลาดน้อยเขาตลาด
โอ้ย
อ้าวมึงให้กูจับกูก็จับอยู่นี่แหละเนาะ
หากบจนไม่ทางตา
ผู้เด้ไปขายไปกันเจ้าเขาทำไงนะ
ที่เขาห้าม เจ้าที่เขาห่วงว่าห้าวยังกระดกกระเดีย
พัดมีเด้อ 20 บาทพัดมี20 บาท
อันนี้นะซุกบ่ 20 บาทบ่ โอ้โหเขาได้หลายแท้
เอาเงิน
เอาบ่
หลายกับพิษบาทนี่ละ
ก็เอาพวกตัวนึงแลกเอาน้ำลาว
เอออยากกิน ผัวอยากเอาให้ผัวโลดผัวอยาก
ยาวนะแม่ใช้อันพวนย่างมาซื้อน่ะก็บ่ได้มี
นี่เด้สูโต๊ะเตะ
ซื้อโมกนั่น
ซื้อแล้วแล้วก็เมื่อเฮ้ยไผสิอยู่
บัดโมกผัดเฮาอยากขายโมกแล้วผัดบ่
เมื่อแล้วบ่บักแตงนะ
ขายเบิดเลยเด้เอาเบิดเลยมาซื้อเด้อ20 บาทคือเก่าขายนะก็ได้ พอข้าบ่ได้ฉีดปีกฉีดพูดเดี๋ยวเก็บไปน้ำกินไปน้ำเราอ่ะโคตรไปน้ำกินไปน้ำ
อืม
อ่ะบ่ได้ใส่หยังเด้อพี่น้อง คุณก็บ่ได้ใส่วะ
ว่าใช่อยู่เว้ย
แม่เจ้าก็จะว่าใส่น้ำแน่บ่ได้ใส่พุ้ยเนาะ
<laughs> เออ
เออว่าใหม่เด้อพ่อค้าเด้อ
ถ้ามันใช่คุยมันสิงามกว่านี้
น่ะ พ่อค้าหล่อบ่เจ้าน่ะ
<laughs>
ก็ได้ว่าพ่อค้าหล่อขายใส่ผู้หล่อพ่อค้าหล่อก็ได้ว่า ว่าบ่ใส่หยังก็เป็นเนาะ
เวลามาสองเที่ยวแล้วบ่เนี่ย
มาสองเที่ยวเลย ว่าบ่ใส่หยังก็เป็นก็บ่เชื่อแล้วใส่ปุ๋ยแหน่เฮาว่าใส่
เออ อืม
เนาะ
แนวมันแล้วเฮ้ยคันบ่ใส่มันบ่เป็นหมากเนาะ
แนวมัน
มักพริกเจ้าเองบ่ มักพริก เดี๋ยวปลูกเอง โอ้ย คะน้าโอ้ยเดียวคะน้า
ไปนะแม่
อืม
ไปกินไกลๆเนี่ยกูบริขายห้ามึงเอาไปกินไกลๆ มากินนะมากินนะกูค่ะ
แซ่บบ่เฮ้ย
ข้าวโพดเด้อ
มาให้กินแหน่จักหมากนะมา
เองก็บ่ได้กินนี่ดอกเองก็ไปกินในหน้าตัวร้ายแหละมื้อนี้ มกกันสองมกสามมก
เอกว่าโตกี่คู่มืออยู่
มกจ้ามก
กบในหน้าเธอน่ะบ่ได้ได้เด้อหาอยู่นอกหัวผู้
มกไม่ๆจ้ามกปลาซีมกไม่ๆบ่ทันตาย
โอ้ยเมื่อย
กลัวมันเขาสิตายย้อนกินมกปลาซิวมือนี่แหละ
หากบจนไม่ทางตากับบ่เมื่อเขาไปจะกบ
หน้าให้นาคันทองนะ
ไม่ครับ ไม่ได้ทั่ว
มันก็ยังได้กูเขียวมันมา
เอ้า
ย่างมาน่ะก็ยังคุดก็ยังได้
ถามมันตะเลเฮ้ยกระเทยเถ่าเมื่อและย่างเขาวะ
ลูกเอิ้นลูกเอิ้น พ่อพี่บ้า
โอ้ยสามมกน่ะก็จะนี่หาคำได้ขายบ่บูปักกระดา บ้า
ปลากระเดากองหนึ่ง
อ่า วันนี้ปิดเด้อ
โอ้ยแรงพี่น้อง
ได้
ได้ขายอลีแต่ว่าเป็นมกปลาซิวของนางสีนะคะ
ของอี
ของเขาเจ้ามกนี่
ของอำมาลาผมมีผู้ชื่อ
ฉันก็เลยยัดใส่กระตา ฉันก็เลยยัดใส่กระตาค่ะ
กบนี่ก็เข้าสีเอาลีได้นี่นะ
โอ้เอาไปใส่ถุงไว้
โอ้ย ปักกระเดาคุณผู้ชื่อ
เฮ้ยเขาได้ขายดีอยู่ได้ว่าไปสอนยังมียังอยู่นะเฮ้ย
เออยังอยู่
เขาก็กินอิ่มแห้งแล้วเนาะ
เอาไปซื้อนะมากิน
โอ้ย 40 บาท พี่น้องได้ขายอลีจ้าชอกมกแต่มกนี่นางเชื่องไว้นะ
โอ้ย เฮ้ยห้าไปสอนนะจะดอกไม้อีกเอามามกขาย
มันมาสุกเนาะ
ดีแล้วนะ
จักมันสิแซ่บบ่แซ่บเด้อแล้วมันเขาด่าหัวเด้
มันยัง
โอ้
อ จะว่าเค็มขนาดบ่จ๊ะ
มันใส่สมปี
ของอีบอลนี่กินบ่ได้เค็มแน่นอน
บอทุกๆนะทุก แกฮะบอฮะปิ้งจนจะให้มันแห้งเด้อ
ว่าเจียวไม่กินแรง
เขาปิ้งเมื่อกินแรงเขาไม่ให้เส้นเอาอะไร
เขาลงรถมามันซื้อมกแล้วเด็กเขา
คันมันบ่สุกเลยจะข้างขึ้นไม่เด้อ เขาบ่ได้ตีเบิ่งนะ ไม่เมื่อยเด้อ
จนพระวันนี้จะกระตากูอยากเขาเอาบลี
บัดมาหอยนี่ไงนี่คือบ่ซื้อมันนั่งเกกาหน้าร้านแล้วอยู่เนาะ นี่นะแม่มาข้าวโพดนะ เรื่องไว้ดอกโกบห้าน่ะรถกระจอดตากแดด
บอกขายหัวห้ามเดี๋ยวเขาชื่อลีอยู่
ขายอีกให้กระปูมึงน่ะคือมีกระปูน้ำ
เอาเพิ่นสิเอาพี่น้องเอ้ย
กระปูมึงน่ะเขาจะซื้อเลย
ยางไม่ต้น
แต่เจ้าโตกระปูนะ
เอาสาย
ผักกระเดากะไปใส่กันกับกระปู
จักอีใส่
เกลียดมันแบ่งให้กูจะเกลียดนั่น
กบไห่มึงอยู่
มันบ่ให้
เพิ่นบ่ได้เฮ้ยกบก็บ่ได้
มันบ่ได้จะโตบ่เฮ้ย
คุดกันมีแต่แอวชวนเมือ ก็เอาเท่านั้นก็มึงปั่นให้เงี้ยก็เอากว่า
แม่นแล้วตกประมาณ ตัวประมาณตัวเราจะมึงปัญหาแล้ว
มู่แล้วคุดจนไม่ตำไม้มาแล้วผม
เฮ้ยไปติดซิงดูเฮ้ยติดซิงดูในจักโลนะ
โอ้ยโลครึ่งมันนะเฮ้ย
พวกซิงอยู่พวก
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาคาซิงอีกบ่
เอานี่ใส่ละ กบกับกบตาบอดไปจังหน่อย
พอเที่ยวว่าสิมุกมากินแรง เจ้าไปซื้อของมาอลี
ตกกระปั่นให้แล้ว
บ่ได้กินซ้ำไม่เดียว
ตกกระปั่นให้แล้วเนาะ
กินกบแทนเอาเฮ้ย
ตกกระต้องกิน
หวานหวานเอามาต้มอีกถุงหนึ่ง
ซื้ออีก
กินกบแทน
เด้ที่บ้านเนี่ยไปซื้อหยังกิน
เด้มันก็พูดประตูเขาอะ นี่ซื้อผัดหมี่นี่ เดี๋ยวกล่องเดียวนี่
เออ
ขายทั้งเหล็กขายทั้งผัดหมี่
ผัดหมี่
ไปแกมาด้วย
โอ้ยอีห่ามาให้กูกินซื่อๆจ้ะไม่ได้อยากขายอีหยังก็อยากขาย
อีไม้ของไม้
บ่แม่นของกูของเอื้อยกู
เอ้ย เออของสารพัน
เขามาฝากขาย
พัดบุญ
ผัดเส้นผัดเส้น
แซ่บเด้อเฮ้ย20 บาท
เอา20 บาทเหรอ
เอาถือด้วย
เอากินเฮ้ย
เบิดเลย
โอ้ย
เอาก็หักเอาให้ที่หางก็ได้โอ้ย
มันจังได้จับนางอันนี้
เออกันบ่อยากได้หางเลย
ก็ดีแล้วขายหมกก่อนไปซิวมาซื้อผัดหมี่
เที่ยวแล้วบ่ได้กิน
มากินผัดหมี่เด้อไปเที่ยวเอ้ย
นางอุตส่าห์เลือกสั้นด้นๆว่านางแบบตัวน้อยนางก็เอา
อีบ่อนมันไปขายบ่ของมัน ของมันมีแต่ปลาซิวตัวใหญ่ ของนางนี่มีแต่ตัวน้อยๆนะก็ขายแหละ
แต่ว่ากี่กบแพงจัง
เออผมเฮ้ยผม
เราจะแบบ ซื้อหมกปลาซิวแพงมาจัง
ก็ได้เอ้ย
เอาสิขายมกเท่าใดกับมก20 บาทและหน่อยเพื่อสิสุก
เพื่อสิรู้ได้
กินบ่เดียวนี่
กินผัดหมี่
บ่ขายได้กบ
เอาขายที่เคยตัวละ10 บาทเลยเอาสิซื้อก็ขาย
ว่าแล้วมึงละแบกเล่นไปกายก็ละซื้ออะไร
เพราะเฮ็ดคืออันขายปีกไก่เขาจอดรถแล้วเลยรถ
แล้วจะมาเฮ็ดมุกไงตายแบบจะไปกัน โอ้ได้กินแรงแล้ว
บ่ได้กินแรงครับ
อันนี้
ขาย10 บาท
มันเอามาสอนไหม
เฮ็ดเป็นคอนเทนต์อัน ขายหมกก็ซื้อมาซื้ออะไร บอกว่าสิมากินแรงกินแรง
ก็ไม่เท่าไม่เท่าเราพามาขายเพื่อเราสิพาได้
เออกูใส่น้ำเกลือทั้งเปรตชิมดูอีนี่
เขามาอันถามซื้อแล้วก็บ่ขายเลย
เด็กน้อยมาทำซื้อพี่น้องเอ้ย นางซีน่ะค่ะเขามาซื้อไปแล้ว
บ่ได้ขายได้เขาเจ้าของเอาของว่า
พอเสี่ยวกาสิเมื่อ กินแรงพะว่า
บ่ได้ขายเลยนะ
เขาอยากได้
ซื้อคือแบบว่าซื้อ
เฮ้ยเมื่อมันสิตีกันในสองผัวเมียนี่
ไปกบตกว่าบ่กินบ่ได้ขาย
เมื่อแต่ตรงเขาเป็นๆน่ะก็บ่ซื้อน่ะเขียดก็ทุ่งบักใหญ่นะ
เรากินบ่เบิดดอกไม่ใหญ่นะ แบ่งให้พ่อเชี่ยวแน่
ไผ
บ่น่า
บริวาในห้องตัวเองขาย
มันบ่ดีตอนทำ
เออ กันมกว่าสันตั้งใจใส่ขี่นะคะ ไปมึงอะ
ไป
บัดผักกระเดากูบ่เห็นมีไผอยากซื้อซะ
เออ ปลาซิวน้อยเขาขายอยู่แล้ว
ปลาซิวใหญ่ เต็งใส่ขี้เรียบร้อยเฮ้ย
มื้อหน้าจะมาสอนทำไม
เพราะแห้งแล้วเขาเจ้าสิปล่อยน้ำรถน้ำข้นแล้วก็ซื้อ
โอ้มขม
บายบาย
เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันค่ำนะ ว่าคนก็เริ่ม พ่อค้าชาวขายก็เริ่มเมือเบิดแล้ว นี่แหละตลาด ตลาดแลงนาหอยปังพี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ายามมื้อเช้านะ แม่ค้าชาวขายจะหลายนะ คนซื้อก็หลายพี่น้อง